สวัสดีค่ะ ดิฉันนักเรียนพยาบาลทหารเรือ ปัทมาพรฤทธิ์อเนก
และดิฉันนักเรียนพยาบาลทหารเรือ เบญจพร บุพศิริ นักเรียนพยาบาลชั้นปีที่ 4 จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือค่ะ
ในวันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทของกรมแพทย์ทหารเรือที่มีต่อ Blue Economy หรือแนวคิดเศรษฐกิจสีน้ำเงินค่ะ แต่ก่อนอื่น พวกเราขอกล่าวถึงความสำคัญของเศรษฐกิจสีน้ำเงินกับกองทัพเรือก่อนนะคะ
เมื่อปีพุทธศักราช 2562 ได้มีการจัดตั้งหน่วยงาน ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีชื่อว่า สรชร หรือสรชล ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และมีผู้บัญชาการทหารเรือเป็นรองผู้อำนวยการ หน่วยงานนี้มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อให้เกิดประโยชน์ในทุกๆด้าน เช่น ด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม กฎหมายให้อำนาจทหารเรือเป็นเจ้าหน้าที่แทนหน่วยงานภาครัฐ ในการควบคุมและบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมทางทะเล เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัย การมีสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ประโยชน์ และการดำเนินกิจกรรมทางทะเล เพื่อส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ความสมบูรณ์มั่งคั่งและยั่งยืนของชาติ และความอยู่ดีมีสุขของประชาชน อันเนื่องมาจากกิจกรรมทางทะเลในทุกมิติ รวมทั้งการมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และเป็นที่ยอมรับในประชาคมระหว่างประเทศด้านกิจกรรมทางทะเล บทบาทของกรมแพทย์ทหารเรือกับ Blue Economy แบ่งเป็น 2 บทบาทหลักคือ 1. สนับสนุนกองทัพเรือด้านความพร้อมของกำลังพลด้านสุขภาพ และให้บริการการแพทย์เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเรือ 2. ให้บริการด้านการแพทย์ สนับสนุนประชาชนและหน่วยงานต่างๆ นอกกองทัพเรือโดยตรง การบริการสุขภาพเพื่อความพร้อมของกองทัพเรือ เสริมสร้างภาวะสุขภาพ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่พบบ่อยของกำลังพลกองทัพเรือ ขยายขีดความสามารถในการประเมินและรักษาปัญหาสุขภาพจิต และปัญหายาเสพติด พัฒนาขีดสมรรถนะของบุคลากรสายแพทย์กองทัพเรือ ให้มีความรู้ความสามารถด้านการปฐมพยาบาลกู้ชีพ และช่วยชีวิตให้กับกำลังพลของกองทัพเรือ ฝึกกำลังพลกองทัพเรือในการช่วยชีวิตเชิงยุทธวิธี และปฏิบัติการฉุกเฉินทางน้ำและทางทะเล รวมถึงสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเรือได้อย่างทันเวลา และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ได้จัดตั้งสถาบันเวชศาสตร์ทางทะเล พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล มีการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งและสั่งการทางทะเล
สนับสนุนประชาชน และหน่วยงานนอกกองทัพเรือ โดยกรมแพทย์ทหารเรือ เป็นเครือข่ายด้านการป้องกันโรค และการให้บริการสุขภาพ รวมทั้งเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการด้านการแพทย์ทางทะเล ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ กรมแพทย์ทหารเรือได้ฝึกอบรมหลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตร MALS หรือ Maritime and Aquatic Life Support ซึ่งเป็นหลักสูตรการกู้ชีพและการช่วยชีวิตทางน้ำ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรและกำลังพล ในการช่วยชีวิตทางน้ำ ให้กำลังพลกองทัพเรือและประชาชน ในพื้นที่กองทัพเรือรับผิดชอบ หลักสูตร MEM หรือ Maritime Emergency Medical Service เป็นหลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉิน การแพทย์ทางน้ำและทะเล โดยหลักสูตรดังกล่าว เน้นให้ผู้เข้าร่วมการอบรม ได้ฝึกทักษะ ความรู้และประสบการณ์ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญ เหตุการณ์ต่างๆ ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยทางน้ำและทะเลอย่างถูกวิธีค่ะ หลักสูตร TTEMS หรือ Thailand Technical Emergency Medical Service หลักสูตรการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน เชิงยุทธวิธี การปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินเชิงยุทธวิธี เพื่อการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสถานการณ์พิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อสนับสนุนการยุติสถานการณ์ได้โดยเร็วค่ะ หลักสูตร EMOT หรือ Emergency Medical Operation เป็นหลักสูตรการปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ในภาวะวิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ทีม MiniMERS หรือ Mini Medical Emergency Response Team เป็นชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินเคลื่อนที่เร็ว เพื่อออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้รวดเร็ว ทีม MERT หรือ Medical Emergency Response Team เป็นชุดปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที ทีม MCAT หรือ Mental Health Crisis Assessment and Treatment Team เป็นหน่วยงานทีมช่วยเหลือผู้ประสบภาวะวิกฤตสุขภาพจิตเบื้องต้น โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพ เป็นหน่วยงานในการรับผิดชอบ อย่างไรก็ดี กรมแพทย์ทหารเรือมีการพัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การปฏิบัติสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน หรือแนวโน้มของสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป และบรรจุหลักสูตรขั้นพื้นฐาน เช่น MILES หรือ Maritime and Aquatic Life Support ไว้ในหลักสูตรของกรมแพทย์ทหารเรือทุกหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ หลักสูตรการแพทย์ฉุกเฉินของโรงเรียนนาวิกเวชกิจ และหลักสูตรฝึกอบรมของกองวิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญของแผนยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารเรือค่ะ